สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พามาชมดอกโกศลนะคะ เป็นดอกโกศลสีค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ฟังเสียงนกร้องด้วยนะคะเพื่อนๆ เสียงธรรมชาตินะคะ นกในธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ นกจะไม่ค่อยอยู่ในป่าแล้วนะคะ จะมาอยู่กับคนแล้วนะคะ นกนะคะ นกเขานกกรงหัวจุกนกเอี้ยง นกพิราบ นะคะ มาหากินกับคนแล้วค่ะ นกเขาที่บ้านนี่ก็มี2ตัวนะคะ นกกรงหัวจุกมีหลายตัวไม่ได้ขังไว้นะคะ ก็เอาเศษข้าว เศษขนมโปรยไว้นะคะ เขาก็มากินนะคะ แต่เขาก็กลัวเรานะคะ พอเราจะ ไปหาใกล้ๆหน่อยก็บินหนีนะคะ เป็นธรรมชาติของเขานะคะ เขาไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่เหมือนสุนัขนะคะ ไม่เหมือนแมวนะคะ ที่เขาจำเจ้าของได้นะคะ แต่นกนี่เขาจะตื่นนะคะ ก็เหมือนกับไก่นั่นแหละค่ะ ขนาดเลี้ยงเขาอยู่ทุกวันเขายังตื่นเลยนะคะ เขาคงรู้ตัวนะคะ อย่างไก่นี่นะคะ คือ คงจะเห็นนะคะ คือต้องเป็นอาหารของมนุษย์นะคะ แต่คิดๆไปก็สงสารนะคะ เขาก็มีชีวิตเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าปลาหรือนกนะคะ สัตว์ ที่อยู่ในป่าต่างๆนะคะ ฟังเพลงเหนือไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะเพื่อนๆ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีนะคะ